同学们好 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเหล่าชื่อเฟิร์นนะคะ ในวิชา中文课ภาษาจีนนั่นเอง วันนี้เหล่าซื้อก็จะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องของจำนวนนับนะคะ 数字数字จำนวนนับนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเราซื้อจะให้เด็กๆ ร้องเพลงภาษาจีนเกี่ยวกับตัวเลข1ถึง10 ไปพร้อมๆกับเหล่าชื่อ
一二三四，一二三四，五六七，五六七，八九十在哪里？八九十在哪里？在这里，在这里。โอเค 真棒เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว开始
เริ่มกันเลยมาเริ่มที่ตัวเลขแรกนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ 一หนึ่ง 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 ตัวที่สอง二สอง二สอง二สอง ต่อไป มีลิงอยู่สามตัว三สาม三สาม三สามโอเค ตัวต่อไปเลย มีสิงโตอยู่ทั้งหมด四สี่四สี่四สี่很好เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ โอ้ มีจระเข้อยู่ทั้งหมด五ห้า五ห้า五ห้าโอ้โห ต่อไป มีแกะ六หก六หก六หก很好มีหมูอยู่ทั้งหมด七เจ็ด七เจ็ด七เจ็ดโอเค ต่อไปมีสุนัขอยู่八แปด八แปด八แปด แมว 九 เก้า 九 เก้า 九 เก้า ตัวสุดท้าย มีปลาอยู่ทั้งหมด 10 10 10 10 10 10 โอเค 一到十 1 ถึง 10 เรานับกันครบแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ออกเสียงตาม老师นะคะ 一 二 三 四 五 六 七 八 九 10 โอ้ 很棒 เก่งมากเลยค่ะ 再来一遍นะคะ เดี๋ยวออกเสียงตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ 一 二 三 四 五 六 七 八 九 10 เก่งมาก 很好真棒 โอเค ต่อไปเดี๋ยวให้เด็กๆลองนับด้วยตัวเองนะคะ 1 ถึง 10 เป็นภาษาจีน พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมานับพร้อมกัน โอ้โห เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปถ้าเรานับ 1 ถึง 10 เป็นภาษาจีนได้แล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆ เนี่ยร้องเพลงตาม老师ได้ไหม ถ้าพร้อมแล้ว มา
一二三四五六七八，汉语数字，汉语数字，就是就是汉语数字，汉语数字。
一二三四五六七八九十，九十。一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
โอเค ค่ะ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เราซื้อก็มีชิ้นงานหนึ่งชิ้นจะให้พวกหนูได้ทำกันนะคะ เป็นเกี่ยวกับการคัดตัวเลขภาษาจีนนั่นเองนะคะ1ถึง5เลข1ถึงเลข5นะคะ เป็นการคัดตัวเลขภาษาจีน ตามรอยประที่เราซื้อกำหนดมาให้อย่างที่เด็กๆเห็นในใบงานนะคะ เราซื้อก็จะมีวิธีการเขียนตัวเลขเลข 4 กับเลข 5 จะเขียนค่อนข้างยาก เราซื้อเลยเขียนตัวอย่างลำดับในการ เขียนตัวเลขเอาไว้ให้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยดูตามตัวอย่างแล้วเขียนทีละเส้นนะคะ เส้นไหนมาก่อนหนูก็เขียนตามตัวอย่างเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5จนจบนะคะ มีตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้วไม่ยากนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยสอน เด็กๆด้วยนะคะ เป็นการฝึกสมาธิและฝึกการคัดลายมือไปในตัวด้วยนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วอย่าเพิ่งคืนวิชาให้เราซื้อมา ให้เด็กๆเนี่ยทบทวนการนับตัวเลข1ถึง10 ภาษาจีนนะคะ อยู่บ้านว่างๆใครร้องเพลงได้ก็ร้องมาเลย一二三四一二三四ร้องมาเลยค่ะ เป็นการทบทวนไปในตัวด้วย เด็กๆจะได้ไม่ลืมที่เราซื้อสอนเด็กๆไปนะคะ ก็เราซื้อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ เราซื้อไปก่อนนะคะ再见。